ก่อนชมคลิป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับคนทุกวัย ไม่เหมาะสำหรับคนโลกสวย
BuGtong Channel
อากาศนี้ไม่มีที่ไหนแล้ว สำหรับ BuGtong Channel ในวันนี้นะครับ ก็จะพาคุณไปท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติน้ำตกตาดโตนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กางเต็นท์อยู่ที่นี่แหละ ตั้งแคมป์มาเลยคืนนี้นะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปเดินป่ากัน พร้อมทั้งกับอาหารเช้าที่จะเตรียมกันไว้พรุ่งนี้อย่างแน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมเข้าไปนอนข้างในกันก่อน พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ
Few moments later.
สวัสดียามเช้าครับ BuGtong Channel นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณเดินป่า เส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งหลังจากที่เคยพากันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่เส้นทางนั้นก็คือใกล้ๆกับน้ำตกแต่เส้นทางนี้ก็คือใกล้กับทางจุดกลางเต็นท์แล้วก็จุดที่พักของเขานะครับ นี่ฮะ นี่ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม นี่ให้ดูบรรยากาศกัน นี่ เอ้า หมาป่าครับผม หมาป่า <laughs> เออ นะครับ นี่ เส้นทางศึกษาธรรมชาติของเรานะครับ ก็จะมีระยะทางโดยรวมนะครับ ที่เขาเขียนไว้ในป้ายนะครับ ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยฮะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เป็นป่าดิบแล้งดิบชื้นอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะฮะ ติ้วขนนะครับ ติ้วขน อืม ไป อ่ะ ตอนนี้ผมมีหมาป่าไปด้วยนะครับ ตอนนี้ ไป เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถ้าจบ การเดินทางนะครับยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยว เอ่อ ก็จะทำอาหารเช้ากินกันเลยนะครับ นี่มดแดงนะมดแดง มดแดง ไปมดแดง ที่นี่เขาก็จะมีป้ายบอกตลอดทางนะครับว่ามาจุดจุดนี้เราจะเจออะไรบ้างนะครับอย่างตรงนี้ก็จะบอกว่าจะเจอ จักจั่นงวงนะครับ เรายังไม่เจอเลยนะฮะ ยังไม่เจอเลยครับ เดินไปเรื่อยๆ ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำ <laughs> หมานำครับ เออหมานี่มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ เดินนำแล้วก็ถ้าผมอยู่ห่างๆก็ก็ จะรอด้วยนะครับ ได้ยินเสียงเหมือนน้ำตกนะครับ ได้ยินเสียงเหมือนน้ำตก เดี๋ยวไปดูกันครับ ทางเดินมาเรื่อยๆนะครับก็จะมีทางลงมานะครับทางเดินลงมานะครับ ตอนนี้ผมได้ยินเสียง น้ำตกแล้วนะครับถ้าท่านได้ยินเสียงก็คงจะได้ยินเหมือนผมนี่แหละฮะ น้ำตกนะครับ อืม สวยงามเลยนะครับผม สะพานไม้ฮะ อืมโอ้เล็กๆน้อยๆนะครับน้ำตกเล็กๆน้อยๆ อืม วู้สวยงาม ครับเดินต่อไปดีกว่า ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับแต่ก็ตอนนี้รู้สึกว่าระยะทางก็ ไม่ได้นับว่าเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะ แต่ก็ฟินกับบรรยากาศนะครับ ชอบมากเลยชอบมากเลย เย็นสบายนะครับ อากาศนี้ไม่มีที่ไหนแล้ว แถวบ้านเราใกล้ๆนะครับ อันนี้เดิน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 ขึ้นไป เดินขึ้นเดินลงอยู่อย่างนี้นะครับ อืม ไป ตอนนี้ก็ แดดก็จะเริ่มออกหน่อยๆแล้วนะครับ จะมีร้อนบ้าง แต่ว่าอยู่ข้างในก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ นี่โอ้ทาง adventure จริงๆ ชอบชอบชอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรนะครับ ถ้าตามระยะทางที่เขาบอกเอาไว้ใน กระดานตอนที่เราเข้ามาตอนแรกนะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ โรเจอร์ มานี่ นี่ น้องหมาชื่อโรเจอร์ฮะ ไม่รู้ว่า ชื่อจริงเขาชื่ออะไร แต่เรียกโรเจอร์ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่อีกจุดจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมว่า ใครๆก็ต้องชอบเหมือนผมแน่นอนเลยฮะ เพราะตอนนี้ผมเจอ เหมือนกับลำธารเลยฮะ นี่ สวยงามครับผม อืม สวยนะ สวยนะ นั่งแช่น้ำไหมฮะ <laughs> เจ้าหมาตัวนี้นะครับ ก็จะบอกให้ให้รู้เลยนะครับว่า ถ้าผมไม่เดินนะครับ หรือ นำ ห่างอะไรยังไงเขาก็ จะหยุด แล้วก็รอนะครับ อันนี้ถ้าที่เรานะครับ ก็น่าจะ ใกล้จะถึงจุดหมายของเราแล้วนะครับ เพราะว่าผมได้ยินเสียงรถ ผ่านไปผ่านมานะครับ อ่า จริงๆเนี่ยนะครับ โอ้โห หนึ่งพัน กี่ร้อยเท่าไหร่เนี่ย อือหือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยนะครับ ที่ เราได้จะเดินมาจากป้ายนั้นนะฮะ โอ้โห สุดแล้ว นะครับ นี่ ท่านอยู่ตรงนี้ โอ้โห นี่ครับที่เรามานะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมหาทางกลับก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปทำอาหารเช้ากันครับ กินอาหารเช้ากันดีกว่า กินอาหารเช้ากันดีกว่า โอ้ร้อนแล้วร้อนแล้ว อ่ะถุงมือถุงมือ ถุงมือถุงมือถุงมือถุง นี่เอาลงกัน พักไว้ก่อน อ่า เดี๋ยวเราจะมาทำ อาหารเช้ากันนะครับ เราจะมาทำอาหารเช้ากัน อาหารเช้าที่ว่าก็คือ จะมีพวกขนมปังนะครับแล้วก็ ไข่ดงไข่ดาวแล้วก็ แล้วก็อาหารแคมป์นะครับ อาหารแคมป์ก็จะเป็น โอวัลติน กินเปล่ากินเปล่ากินเปล่าโอวัลติน อ่า อืม อันนี้เราก็จะมา ทอด ทอดไข่นะครับทอดไข่ใส่น้ำมันลงไปหน่อย อืม จะมาทอดไข่ก่อนทอดไข่ก่อน นะครับ อืมทอดไข่ทอดไข่ เดี๋ยวทำไข่ดาวหอมๆเลยทีนี้ เอ้า ไข่ดาว เปิดกล่อง กินง่ายๆง่ายๆอาหารเช้า อืม วับ วับนี่ นั่น แก้ว นี่ นี่เดี๋ยวใส่กับหมูแฮมนะครับ นี่ แซนด์วิชเป็นแซนด์วิช อ้าว มันจะเป็นยังไงนะครับอาหารง่ายๆ ชาวแคมป์นะครับ ของก็ไม่ต้องมีเยอะเลยฮะ สบายสบาย ไข่ดาวชาวแคมป์นะครับ มันก็จะไม่สวยเท่าที่บ้านนะฮะ แต่มันก็ต้องแบบ พอกินพออยู่ได้ อืม มันจะเป็นไข่ดาวไหมต้องดูเอางี้ดีกว่า มันจะเป็นไข่ดาวหรือเปล่า เทเทเท โอวัลตินทีนี้ โอวัลติน โอวัลติน อ่า ไข่ดาวก็จะเป็นไข่ดาว นี่ เออ เอ้ย น่ากัดน่ากินไปอีกแบบนะครับ <laughs> ฮ่าฮ่า นั่น นี่ ไข่ดาวของผม ได้ไข่ดาวไปแล้ว ทอดแฮมดีกว่า ทอดแฮม ทอดแฮม นี่ ทอดแฮม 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 หมูแฮม หมูแฮม มากลับด้านมันหน่อย ปั๊บ นี่ สีน่ากิน นี่โอวัลตินของเรา นะ อืม อร่อย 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 นี่ บางคนก็ถาม โอ้ย ไอ้BuGTong ทำอะไรเนาะ แนวดีๆ มีไม่ทำนะ <laughs> อันนี้ก็ดีอยู่นะ แต่มันจะฉุกละหุกนิดนึงนะ อืม เอานี่ ใส่เข้าไป เปิดหน้าเข้ามา ปั๊บ นี่ มาดูนะครับ นี่ นี่ เดี๋ยวเราจะใส่อะไรเข้าไปอีกนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ นี่ เสร็จแล้วเราก็จะมา ใส่ สลัดครีมของเราไป เปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมาหั่นนะครับ หั่นนะครับ นี่ นี่ แล้วก็จะมาหั่นของเรานะครับ นี่ นะครับ อ่า น่ากิน น่ากิน น่ากินในแบบของBuGTong Channel นี่ ปั๊บ เฮ้ย เฮ้ย หมูหก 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 นี่ อืม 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 แล้วก็เอาน้ำลงไป อืมตัดลงไป มันจะเป็นยังไงนะนี่นะ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้ง นี่ น่ากินหรือเปล่า นี่ อาหารเช้าของเรา อ่า ครบแล้วนะครับ อาหารเช้าของเราในวันนี้ นี่ นี่ แซนด์วิช แฮม ไก่นะครับ ไข่ดาว โอวัลตินครับ มา กินกันดีกว่า อืม อร่อยไหม อืม อร่อยเลย กินง่ายๆครับ อืม เมื่อเช้าเราก็ไป เดินป่ามานะครับ อากาศดีจังเลยนะครับ สดชื่น กินกันดีกว่า น้ำตกตาดโตนนะครับ คนก็ยังมาเล่นน้ำกันนะครับ น้ำก็ช่วงนี้ ฝนไม่มีแล้วนะครับ ก็ทำให้น้ำใส แล้วก็น้ำก็ปล่อยลงมาแรงเหลือเกินนะครับ อืม ลองมาดูครับ ลองมา ลองมา เที่ยวกัน ถ้าไม่ค้างก็ นะครับ เขาก็มีบ้านบ้านพักให้อยู่นะ อืม ใครที่ไม่ชอบกางเต็นท์ก็มา บ้านพักกันเลย อืม อืม อร่อยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบกันก็ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ BuGTong Channel นี้ไปแล้วครับ เดี๋ยวเก็บเต็นท์กินข้าวเก็บเต็นท์แล้ว กลับบ้านละ บ๊ายบายครับ BuGTong Channel สวัสดีครับ